All New โฉมใหม่ พร้อมชุดเครื่องเสียงจัดเต็ม คุ้มค่าน่าใช้แค่ไหนตามไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจมงคลคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับแม่มดมาแล้วจ้านะคะ วันนี้มดจะพามาพบกับกระบะ ISUZU นะคะ เป็นตัว All New นะคะ ตัว All New ตัวเปลี่ยนโฉมตัวแรกเลยนะคะสำหรับเจ้ากระบะ ISUZU นะคะ เป็นตัว Cab 3.0 Z นะคะ Navi ก็คือตัวท็อปมีเนมีกล้องครบทุกอย่างเลยนะสำหรับคันนี้ และที่สำคัญเลยพร้อมเครื่องเสียงที่จัดเต็มมากๆสำหรับ เขาเรียกว่าอะไรอะคนที่ชอบแบบว่าเครื่องเสียงที่กระหึ่มเวลาไปปาร์ตี้กันเนาะน้องออยก็คือจะไปเปิดในเครื่องเสียงจัดเต็มเลยนะสำหรับคันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มมาชมกันตั้งแต่ด้านหน้ากันเลยนะคะสำหรับเจ้า Isuzu D-Max คันนี้นะบอกได้เลยว่าที่มดบอกมาก็คือเป็นตัว All New เนาะน้องออยตัวแรกนะคะเพราะฉะนั้นแต่ตัวนี้จะเป็นเครื่อง 3,000 ซีซีนะสำหรับตัวนี้ได้มาครบๆเลยนะคะ ก็คือไฟตัดหมอกมาให้ครบเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะมาเราชมกันมาเรื่อยๆถึงด้านข้างกันนะน้องออยแล้วก็มาตัวนี้จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้ด้วยนะคะสำหรับตัว 3,000 นะ ตัวนี้เป็นตัว 3,000 Z Navi นะคะ มี Navigator ให้มีกล้องมองหลังให้ครบเลยทีเดียวนะคะ ส่วนยางจะเป็นยางขอบ 17 นะคะสำหรับ ตัวนี้นะคะ มาเรามาชมภายในกันที่บอกว่าเครื่องเสียงจัดเต็มยังไงนะ เดี๋ยวมาดูออปชั่นภายในกันก่อน จริงๆ เดี๋ยวนะขอดู จริงๆจะเป็นเบาะหนังสีดำแต่ว่าลูกค้าเดิมเขาคงจะชอบสีสันของแดงดำนะ ก็เลยไปติดตั้งเป็นแดงดำมานะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยก็จะเป็นของ D-Max นั่นแหละนะของ D-Max เอง และด้านหลังเห็นไหมคะ เห็นแล้วเครื่องเสียงนะคะ แบบกระหึ่มมากๆเลยนะคะ จัดเต็มเลยทีเดียวสำหรับใครที่ เขาเรียกว่าเป็นสาวกของพวกที่ชอบแต่งเครื่องเสียงเนาะบอกเลยว่าคันนี้ได้ไปคุ้มเลยนะ เฉพาะเครื่องเสียงตัวนี้นะ ก็คือต้องเป็นคนชอบจริงๆนะน้องออยสำหรับเพราะบางคนบอกว่าโอ๊ยแล้วมันจะเอาไปฟังยังไง มันก็มีคนชื่นชอบในส่วนของตรงนี้อยู่แล้วนะคะสำหรับคันนี้เขาแต่งมาแบบนี้นะ ก็ได้ไปแบบนี้กันเลยนะคะเรามาดูในส่วนของภายในกันนะคะ พวงมาลัยก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีที่ปรับเปลี่ยนโหมดตรงนี้ให้ด้วยนะคะ โหมดเครื่องเสียงนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราชมกันสักนิดนึง เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาชมตัวหน้าจอนะคะ กับฟังก์ชันที่เขามีให้ ในส่วนนี้นะคะ ไมล์นะคะ ไมล์อยู่ที่ 135,746 กิโล 130,000 สิ5,746 กิโล เดี๋ยวนะ รถโมเดล 12 13 14 15 16 17 8 9 20 เกือบ 9 ปี ถือว่าไม่น้อยนะสำหรับคันนี้นะคะ มาเรามาดูออปชั่นภายในกัน น้องออย สตาร์ทเข้ามา ไม่ต้องสตาร์ทก็ได้นี่นะคะ ในส่วนของ Navi นะคะ ก็คือจะมี Navigator ให้ด้วยระบบนำทาง ตัวนี้เครื่องเสียงของเขา Isuzu ส่วนมากจะใช้เป็น Kenwood เนาะ อันนี้ก็คือติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะคะ เป็นของ Kenwood นะคะ แล้วก็มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเวลาเข้าเกียร์ถอยหลังเนาะ มันก็จะมีกล้องให้ด้วย นี่นะคะ กล้องมองหลังก็จะมีให้เรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าออปชันหรือฟังก์ชันที่ให้มาครบๆนะคะ น่าใช้งานมากกับตัวเครื่อง3,000 เป็น cab นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมห้องเครื่องไม่ต้องดับเนาะก็คือชมกันไปเรื่อยๆเลย เดี๋ยวเราเปิดห้องเครื่องไว้ให้ด้วยนะคะ เพราะว่าคลิปที่แล้วนะ รู้สึกจะลืมให้ฟังเสียงห้องเครื่องนะคะ มาเรามาดูในส่วนของตอนท้ายด้านท้ายกันนะคะ ตัวนี้อย่างที่บอกนะจะเป็นตัว Z นะคะ ตัว Z Navi นะคะ ก็จะมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นี่กล้องมองหลังก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ สำหรับ Isuzu D-Max นะคะ Cab 3,000 นะคะ ตัวนี้ 3,000 ตัว Z นะคะเนี่ย 3,000 DDI VGS นะคะเทอร์โบนะสำหรับตัวนี้เรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะสำหรับเครื่องยนต์ 3,000 cc นะมาดูในส่วนของห้องเครื่องเป็นยังไงนะคะ ด้านหน้านะคะ น้องวายจับให้หน่อย ตัวนี้ก็จะเป็นห้องเครื่องรวมๆนะคะสำหรับ Isuzu นะเป็นเครื่องยนต์ DDI นะคะ VGS Turbo นะคะสำหรับตัวนี้นะเครื่องยนต์ 3,000 cc นะคะตัวนี้จะเป็นโดยรวมของห้องเครื่องเขานะคะ น้องออยดูได้ซูมมาได้นะ ก็คือตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นหัวน็อตเนาะ สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 3,000 cc นะบอกได้เลยนะว่ากับไลท์นี้กับราคาสุดคุ้มจริงๆนะคะสำหรับราคาที่เรานำมาเสนอให้ชมกันในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังราคากันเดี๋ยวสตาร์ทจากเสียงเครื่องยนต์กันก่อน ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ราคาที่เรานำมาเสนอใน คลิปนี้นะคะ อยู่ที่ 459,000 บาทนะคะ 459,000 บาทนะคะ กับตัวท็อปนะคะ อย่างที่มดบอกไปเป็นเครื่อง 3,000 ตัว Z นะคะ แล้วก็มี navi มีกล้องให้ด้วยนะคะ เพราะนั้นบอกได้เลยว่าออปชั่นก็ครบที่สำคัญได้เครื่องเสียงชุดใหญ่นะคะ แต่งมาชุดใหญ่เลยทีเดียวนะคะ เหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่ชื่นชอบก็คือไม่ต้องไปทำเพิ่มเพราะว่าติดมาชุดหนึ่งเนี่ยน่าจะแพงน่าดูนะน้องออยชุดนี้นะคะ พร้อมติดตั้งตัว อะไรนะตัวเบาะเนาะตีเบาะอะไรทั้งเครื่องเสียงทั้ง sub อะไรทุกอย่างเลยนะคะบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆกับคันนี้นะคะตัวโมเดลนะโมเดลก็คือจดทะเบียนปี 2013 นะคะสำหรับ All New D-Max คันนี้ก็คือเป็นตัวแรกเลยนะคะที่ออกมาในส่วนของ All New D-Max นะคะสำหรับคันนี้ราคาอยู่ที่ 459,000 บาทนะคะเลือกรับดอกเบี้ยนะคะ 0% 12 เดือนก็ได้นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่เครดิตของผู้ซื้อเป็นหลักนะคะใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะคะสามารถโทรสอบถามมดได้นะคะที่เบอร์ 1 083-100-6161 นะคะทุกคำถามมีคำตอบให้นะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอฝากเจ้า Isuzu D-Max นะคะ Cab 3.0 นะคะ Z Navy นะคะตัวนี้นะคะไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ